ของอีสานใต้เราเนาะ วันนี้อยู่ที่ บ้านอะไรเนาะนี่ เป็นตำบลลำดวน อำเภอกระสังเนาะตรงนี้บุรีรัมย์ เป็นชนบทนะเพื่อนชาวบ้านก็ไม่มีตู้กดเงินหรอกเพื่อนส่วนมากตู้กดเงินจะไม่มีเนาะ ไกลๆก็จะมีอยู่ ที่หนึ่งเนาะสักตู้สองตู้ก็ชาวบ้านมารอคิวกันกด วันนี้มีตลาดนัดด้วย มาตลาดนัดก็เลยหาที่กดเงินไม่ได้เลยเพื่อน คนเยอะมาก ชาวบ้านมารอคิวกัน คิวยาวมาก อ๋อคุณลุง คิวยาว <laughs> ไม่ มันไม่มีตู้เยอะเหมือนในตัวเมืองนะเพื่อนเป็นแถวชนบทเราเนาะ วันนี้เป็นวันที่10ด้วยคนก็เลยเยอะ เงินสูงอายุออก เงินเบี้ยยังชีพเนาะ ชาวบ้านมารอคิวกันแต่เช้าจนเย็นเลยเพื่อนวันนี้ ทั้งวันเลย ไม่ถึงคิวสักที คิวยาว จะไปตลาดนัดเพื่อนแต่ว่า หาตู้กดเงินไม่ได้เนาะ คนเยอะเลย คนเยอะมากทุกคน คนเยอะจัง อันนี้บ้านอะไรครับ บ้านลำดวนเหรอ บ้านอะไร อะไร
แสลงพันธุ์
แสลงพันธุ์ อ๋อ บ้านแสลงพันธุ์ โอ้คนเยอะมาก ไปบ้านลำดวนแล้วไม่มีตู้กดตู้กดเงินหมดเหมือนกัน ว่าจะไปตลาดนัด ตู้เสียไม่ใช่ตู้เงินหมด ข้างในนี้เป็นร้าน ขายส่งขายปลีก คนเยอะเหมือนกันข้างใน เป็นร้านขายปลีกขายส่งท่าน คนก็จะมารูดบัตรสวัสดิการก็รูดในนี้รับตู้ของด้วย มีสินค้าเยอะเพราะว่าเป็นร้านใหญ่นะ ตรงข้างหน้าก็จะมีตู้ ATM อยู่2ตู้ ชาวบ้านก็จะมากดตรงนี้ ร้านใหญ่เนาะ ร้านขายปลีกท่านขายปลีกที่ใหญ่ที่ ในละแวกนี้เนาะใหญ่สุด บริเวณใหญ่ ใช่แหละ เยอะนะ จัด เดี๋ยวรอคิวก่อนเพื่อน คนกดเยอะเนาะยังไม่ <laughs> ถึงคิว แถวยาวมากเลย แถวชนบทก็จะเป็นแบบนี้เพื่อน ส่วนมากคนสูงอายุก็จะไม่มีแอปเนาะใช้แอปไม่เป็นก็เลยต้องกดเป็นเงินสดใช้เนาะคนก็เลยเยอะ บ้าน คนเยอะมากเลยเพื่อน น่าจะมีงานแล้วก็มีตลาด ถนนคนเดินด้วยคนก็เลยเยอะนิดหนึ่ง ยังไม่ถึง แถวยาวมากเลยขนาดมี2ตู้ ชาวบ้านแถวพากันยืนแถวกันตากแดดอยู่ วันนี้วันที่10เนาะ10 สิงหาคม 2568 ได้ไหม ยังไม่ได้บ่
ได้แล้ว
ได้แล้ว อ๋อ ชาวบ้านยังรออยู่ เข้าแถวกันอยู่เยอะเลย หลายคนเนาะมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้วันที่10เนาะ คนก็เลยเยอะเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับผู้พิการหรือเปล่า ก็เลยเยอะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นคนยากคนจน ต้องรอเงินเบี้ยยังชีพท่าน ก็ ช่วงนี้ก็ยากลำบากนิดหนึ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็เลย ได้เงินสูงอายุก็ต้องรีบมากดเนาะบางคนก็มีเงินเขาก็ยังไม่รีบ ส่วนมากก็ไม่มีเนาะ ไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินทางนิดนึงเนาะเดินทางไปหา หาที่กดเงินไม่เจอเพื่อนเพิ่งเจอเมื่อกี้เพิ่งกดได้เนาะ มา จากตลาดนัดเลยตลาดนัดมาแล้วประมาณ2 กิโลเนาะ พิกัดก็บ้านหนองพลวงเมื่อกี้เนาะบ้านหนองพลวงตำบล แล้วมาจากตำบลลำดวนเพื่อน ตรงนี้อยู่ห่างจากสภ.ลำดวนประมาณ2 กิโลเนาะ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อนเป็นเขตของอำเภอกระสังเนาะ บุรีรัมย์ ตำบลลำดวนเนาะ ตลาดนัดก็ไม่ไกลจากสภ.ลำดวนเท่าไหร่เนาะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนลำดวน เดี๋ยวเราขอเดินทางต่อเนาะอาจจะมีเสียงลมดังนิดนึง โอ้ยสวนอินทผลัม สวนใหญ่เลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะขี่เร็ว มีสวนเกษตรของชาวบ้านที่นู่น น่าจะเกิน2 กิโลก็จากสภ.ลำดวนมา ประมาณ3 กิโล ประมาณเนาะ ตอนนี้มา แถวบ้านนอกเราจะมี ตู้กดเงินน้อยมากเพื่อน ส่วนมากคนก็จะไม่ค่อยใช้แอปนะ ใช้แอปไม่ค่อยเป็นก็เลยต้องใช้เงินสดบางทีก็หาตู้กดเงินยากนิดนึง บางทีก็ไม่มีเงินบางทีตู้เสีย นี่มาไกลจากตลาดนัดมากเลยเพราะตลาดนัดมีตู้อยู่แต่ว่า เงินหมดเพื่อนตู้เสียเนาะ ใกล้จะถึงแล้ว อบต.ลำดวนสภ.ลำดวนอบต.ลำดวนเลี้ยวซ้าย อยู่ไม่ไกลจากสภ.ลำดวนเพื่อนตลาดนัดอยู่ใกล้ๆกับอบต.ลำดวนเนาะ อยู่ข้างในอยู่ข้างในอบต.ลำดวนบริเวณโรงเรียนสนามกีฬานั่นเป็นสนามกีฬา อบต.ลำ โรงเรียนลำดวนวิทยาคม เลี้ยวซ้ายไปทางถนนคนเดิน ตรงนี้ก็ ตลาดนัดจะอยู่ในนี้เนาะ ขอจอดรถตรงนี้เนาะจอดได้ไหมเนาะตรงนี้โอ้จอดได้อยู่ กระโดดนะ หิวน้ำมากเลยตอนนี้ หิวน้ำ <laughs> โอ้ยหาที่กดเงินกว่าจะเจอ เข้าตลาดนัดก่อนคนเยอะมากเลยรถเต็มเลย โอ้ย โอ้ ตลาดนัดเพื่อนตลาดนัดคลองถมตลาดนัดถนนคนเดินตลาดนัดใหญ่มาก คนเยอะมากเนาะ โอ้คนเยอะมากเลย เดินเข้ามาข้างในตลาดเสียงจะดังนิดนึง เดี๋ยวหาซื้อน้ำก่อนเนาะ โอ้ยคนเยอะเพื่อน คนเยอะเลย ร้านขายส้มตำ ตำหลายอย่างมาก ไม่ทนเหยียบขาคนแล้ววันนี้ <laughs> คนเยอะจนเหยียบขากัน น้ำอยู่ฝั่งนู้นเหรอ ไปเลี้ยวขวาไปนิดนึง โอ้โหคนเยอะ ขออนุญาตปิดเสียง เดินเร็วมากเลย มะพร้าวเผา คนเยอะมากเลย แก้วหนึ่งนะ
เอาไหนสั่งได้เลยนะครับสตรอเบอรี่ส้มกีวีเลยลูก
แก้วหนึ่งเด้อ
กีวี
หนูสั่งได้เลย
ให้เราแก้วหนึ่ง
เอา
หืม
อะไรนะ
เอาแก้วหนึ่ง
เอาโกโก้เหรอลูก
เอาก็อะไร
แก้วอะไรนั่น
โกโก้ก็มีนะครับ
เขียวเหรอ
ของเขากีวี
อันนี้อะไร
โกโก้ครับผม อันนี้กีวีแซ่บ
โกโก้
โกโก้เลย
ได้จ้ะ หยิบหลอดด้านข้างได้เลยนะครับ
นี่หลอดนี้
หยิบหลอดฝั่งนี้ได้เลย
ครับ
ถามเลยครับสตรอเบอรี่ส้มกีวีโกโก้เลย
ทำไมมือสั่นจัง <laughs> ไป เดินก่อน ซื้อน้ำแล้ว
พิชามานี่ลูกหนูจะไปไหนคะ
ส่วนมากคนก็จะซื้อน้ำเนาะ อากาศร้อนเพื่อน มะพร้าวเผาขายได้
ระวังหลงนะคะ ไปไหนหนูไปไหน
ฝักบัวเม็ดบัว ไปทางนั้นก่อนบอก นั่นก่อนก็ได้ แก้วไปทางนู้นเลยก่อนแล้วก็ออกมาทางนี้ ฝั่งนั้นได้เนาะทางนี้
จะไปทางนี้ก็ได้นะ
ซื้ออะไรก่อน ยังไม่ได้อันนี้เลย เสียงดังเดินเพื่อนปิดเสียงเมื่อกี้เนาะ มันเพื่อนดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศข้างหน้าดีกว่าเนาะคนเยอะมากเลย มีรถมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลย ตลาดนัดถนนคนเดินเนาะ แถว บ้านลำดวนตำบลลำดวน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ฝนจะมาแล้วนี่ ฝนกำลังจะมาแล้ว <laughs>
ของกินมันก็ชีพแต่ยมมันว่าง
คนออกบ่ ไม่ อะไร อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ลงมาเต็มรถเลยรถเมื่อกี้นะ
ใช่
มาจากไหนเนาะมาทำงาน คนงานก็มาซื้อกับข้าวช่วงเย็นเพื่อน เต็มรถเลยลงมา มาจากไหนเนาะเยอะจัง
มาบักแหลกคือบ่เห็นมาแล้วจอดไสล่ะ
คนเยอะเพื่อน รถเต็มเลย รถเล็กทั้งรถใหญ่เต็มไปหมดเลยตรงนี้ ตลาดนัดใหญ่เนาะ เดินเข้าไปไม่ได้ตลาดนัดข้างในเว เข้าบอกไม่เข้าบอกเข้าได้นะจะออกยากข้างนอกดีกว่าถ้าเรา ต้องเข้าในหรอกออกยาก ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้า เดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าเนาะเดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บนึงฝนจะตกแล้วนี่